อ่ะค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง FC ทางช่อง สำหรับแนวทางกำลังไหลเข้ามาเนาะค่ะพี่น้องเนาะอ่ะ ขอบบุญขอบคุณทุกอาจารย์เด้อที่ส่งแนวทางมาให้แม่ครัว ฝากไปให้พี่น้อง ฝากตอนพี่น้อง FC ทางช่องเนาะค่ะเนาะ คือจังมื้อนี้แหละเนาะค่ะเนาะ หลานพ่อแลนี่เป็นคลิปที่ 2 แล้วเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ หลานพ่อแลเป็นคลิปที่ 2 เด่นที่บนเด้อค่ะ 3 ตัวมา 1 ตัว 3 ตัวมา 2 ตัว มา 2 ตัวนี่เป็นหยังค่ะ เป็น 79 ล่าง เป็นที่ 79 ล่างค่ะ เป็นหยังคือว่า 3 ตัวมา 2 ตัว 3 ตัวมา 1 ตัว ห่าลางเทื่อเป็น 1 ตัวบนค่ะ ห่าลางเทื่อเป็น 1 ตัวบน ห่าลางเทื่อเป็น 2 ตัวล่างนำค่ะพี่น้อง ผู้บางคนก็สิบ่เข้าใจว่า เอ้า 3 ตัวมา 2 ตัว 3 ตัวมา 1 ตัวเนาะค่ะ ห่าลางเทื่อก็มานำกัน ห่าลางเทื่อก็เป็นบนล่างเนาะค่ะพี่น้อง คือจังของหลานพ่อแลนี่เห็นบ่พี่น้อง เด่นบน 901 เข้าเทิง 9 เข้าเทิง 0 เนาะค่ะ บนเข้าที่ 03 หลัก 10 ล่างเข้าที่หลักหน่วย อ่ะ เฮามาติดตามหลานพ่อแล เพิ่นสิเด่นให้ เพิ่นเด่นให้พร้อมเด้อค่ะ รอบนี้เพิ่นเด่นให้เฮาพร้อมค่ะพี่น้อง เด่นพร้อมว่าหลานพ่อแลนี่จะเด่นตัวใดในรอบนี้ อ่ะ รอบที่ผ่านมาเพิ่นบ่มีรายละเอียดให้ เพิ่นจะเด่น 9 คือเด่น 0 เพิ่นก็บ่บอกแม่ครัวเนาะค่ะ เอา รอบนี้เด้อค่ะเด้อ บนเด้อค่ะ นี่บน บน ส่วนบนเด้อค่ะ ส่วนบน มาค่ะพี่น้องมาเบิ่งนำกัน 16 มีนาคม โอ้ ถือว่า สูตรของเพิ่นนี่เดินดีเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เข้าสองโตเลยเนาะค่ะ เอา สำหรับสายวิ่งสายแล่น หลานพ่อแล อ่ะ อ่ะค่ะพี่น้อง สำหรับหลานพ่อแลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เด่นบน อันนี้เป็นบนเด้อค่ะ บ่ต้องเอาไปลงล่างเด้อค่ะ แต่ว่าถ้าเพิ่นมาสองตัวก็คือ มาล่างนำตัวหนึ่ง เพราะว่า แต่ว่าบ่หลุดบนเด้อค่ะพี่น้อง เพิ่นว่า เพิ่นเว้าสู่แม่ครัวฟัง อ่ะ แต่ว่าเพิ่นบ่สามารถที่จะออกช่องให้เฮาได้ เพราะว่าเพิ่นบ่พร้อมเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ก็บ่เป็นหยัง ว่าแต่ตัวเลขแนวทางของเพิ่นเดินเนาะค่ะพี่น้อง อ้าว เด่นบน รู้สึกว่า 9 กับ 0 สิมาแฮงเด้อค่ะพี่น้อง รอบนี้ เซียนใดๆ ก็มา เซียนใดๆ ก็มา 9 กับ 0 9 กับ 0 ได้หลายพี่น้อง เอา สำหรับหลานพ่อแล เพิ่นเด่นหยัง รอบนี้เด่นให้พร้อมเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รอบนี้เพิ่นมีรายละเอียดให้พร้อม รอบที่ผ่านมาเพิ่นส่งมาเพิ่นบ่มีรายละเอียดนี่ค่ะพี่น้อง แม่ครัวก็เลยบ่ได้เด่นให้ว่าเป็นตัวใดเด้อค่ะนี่เด้อ รอบที่ผ่านมารอบวันที่ 1 มีนาคมนี่ หลานพ่อแลนี่เพิ่นเด่นบนมา 901 901 แต่ว่าเพิ่นบ่บอกตัวเด่น ถ้าเพิ่นบอกตัวเด่นเมื่อกี้นี่พี่น้องก็สิจับวิ่งจับแล่นได้เนาะค่ะ สองตัว แล่นบนบ่หลุดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล่นบนนี่บ่หลุดค่ะ เอา สรุปแล้วงวดที่ผ่านมาก็เข้าเทิงบนเทิงล่างเนาะพี่น้องเนาะ รอบนี้ นี่เทียบให้แล้วเด้อค่ะ นี่เป็นคลิป 2 สำหรับหลานพ่อแลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่คือคลิปแรก เอฟซีหลายๆ คนว่าเป็นหยังคือบ่เอาอันเก่าเทียบแน่ เทียบทุกครั้งเด้อค่ะพี่น้อง คันมีคลิป 1 คลิป 2 เนาะค่ะ คลิป 3 เทียบทุกครั้งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่รอบนี้วันที่ 16 มีนาคม สำหรับหลานพ่อแลเด้อค่ะเด้อ เด่นบน 0 กับ 8 พี่น้อง เด่นที่บน 0 กับ 8 เอา รอบนี้เพิ่นมีรายละเอียดมาให้เฮา เป็นได้หน่วย 10 วิ่งเลยค่ะพี่น้อง สายรูดสายแล่นสายออกกำลังกาย บ่ควรพลาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ขอแจ้งข่าวเด้อค่ะ สำหรับเพชรบูรณ์ สำหรับเพชรบูรณ์ สายเพชรบูรณ์ หลักหน่วยบน FC รอคอยหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ว่าสิลงมื้อนี้ แนวทางมีการติดขัดอยู่หน่อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ยังบ่ทันได้ฮอดมือแม่ครัว แต่ว่านัดกันมื้อนี้อยู่ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ฮอดมือแม่ครัว อาจจะเป็นมื้ออื่นหรือมื้อฮือไปเนาะค่ะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวแม่คอยเบิ่งที่ช่องแม่ครัวพารวยเด้อค่ะเด้อ สายด่วนเพชรบูรณ์น่ะ หลักหน่วยบนเด้อค่ะพี่น้อง งวดที่แล้วหลุดไปอยู่หลักร้อย ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะ คือกันขอแจ้งข่าวอีกรอบนึงเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ซองประมูลสงขลา รอบนี้แนวทางบ่ได้ออกที่สงขลาเด้อค่ะพี่น้อง จะไปออกอยู่ไสสิประมูลที่นั่น เดี๋ยวแม่ครัวจะมีมาให้ใกล้ๆวันหวยออกเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เดี๋ยวจะเป็นมื้อใดแม่ครัวก็สิแจ้งข่าวอีกเทื่อหนึ่งเด้อค่ะพี่น้องเด้อ รอติดตามเด้อค่ะ ซองประมูลสงขลา รอบนี้สิมาเป็นซองประมูลหยัง ก็รอสักก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็รออีกสักก่อนว่าทางเพิ่นสิแจ้งมาแบบใดเนาะค่ะเนาะ ทางผู้เพิ่นเอาซองมาเนาะค่ะ อ่ะ หันมาทางหลานพ่อแล บาดเนี่ย นี่รอบที่ผ่านมา FC มักจะถามว่าเป็นหยังคือบ่เอาอันเก่าเทียบ เทียบทุกครั้งค่ะ ถ้ามีคลิป 1 คลิป 2 คลิป 3 ขึ้นไปจะเทียบทุกครั้ง ถ้าคลิปแรกแม่ครัวก็จะบอกว่าคลิปแรกเด้อค่ะพี่น้อง คลิปแรกสิบ่มีอันเก่าเทียบเด้อค่ะพี่น้อง เอา นี่คืองวดวันที่ 16 เอา คันบ่มักตัวเน้นจับใส่ที่ 9 ของเพิ่นก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่า 9 เพิ่นเป็นตัวรอง แต่ว่าเพิ่นเน้นมากก็คือ 0 กับ 8 เด้อค่ะพี่น้องนะ 3 ตัวมา 2 ตัว 3 ตัวมา 1 ตัว บ่ควรพลาดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา ขอบบุญขอบคุณแนวทางสำหรับหลานพ่อแลที่ส่งมาให้แม่ครัวเอาไปฝาก FC เนาะค่ะเนาะ เอา ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไสไกลๆ สำหรับหลานพ่อแลเนาะค่ะเนาะ ให้พรเพิ่นแหน่จักหน่อย เพราะว่าเพิ่นส่งแนวทางมาให้เฮา เฮาก็บ่มีแนวสิตอบแทนเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็ขอให้เพิ่นสุขภาพแข็งแรง เดินทางไปไสก็ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้อย่าทุกข์อย่าจน อย่าเจ็บอย่าไข้เด้อค่ะ เอา สำหรับ FC เฮา เบิ่งแนวทางของเพิ่นแล้วก็ขอให้โชคดีนำเพิ่นเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มักกะจัดบ่มักกะถัดไป ทุกอย่างเป็นแค่แนวทาง โปรดพิจารณาทุกครั้งก่อนลงทุน มักชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งหัวใจให้แม่ครัวแหน่เด้อ ไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ